สวัสดีค่ะอาจารย์เงียบๆซิขึ้นไลฟ์กับอาจารย์เบียร์อยู่ สวัสดีค่ะอาจารย์เบียร์ปินเองค่ะที่ขอความช่วยเหลืออาจารย์เบียร์ไปสองเดือนที่แล้วอะค่ะ
จ้ะ
จะอยากให้อาจารย์ให้ธรรมะเกี่ยวกับอาการป่วยหน่อยค่ะคนป่วยนะคะ ปินป่วยเป็นเส้นเลือดตีบในสมองตอนนี้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ควรใช้ชีวิตยังไงที่เราจะอยู่กับจิตปัจจุบันเพราะว่าร่างกายมันไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์
อืม ก็นั่นแหละพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมแล้ว มันอนิจจังไม่เที่ยงมันมีความแปรปรวนจากแข็งแรงดีดีอยู่ก็ทรุดโทรมลงไป มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนมันเป็นเป็นมันเป็นมันเป็นของมันเป็นเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามให้เรายอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเนี่ย มันเป็นทุกข์ที่เกิดจากการเกิดขึ้นมาของเราเกิดขึ้นมามีตัวมีตนมีตนขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนของเรา สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครหลีกเลี่ยงความป่วยไข้ แต่ความป่วยไข้ของคนบางคนมันอาจจะไปเกิดขึ้นตอนที่แก่แล้วความป่วยไข้บางคนอาจจะเกิดขึ้นตอนที่มีเรี่ยวแรงกำลังแล้วหายกลับมาเป็นปกติได้ แต่บางคนป่วยเจ็บได้ไข้แต่ไม่สามารถกลับมาหายเป็นปกติได้อีก แต่ก็ยังดียังมีอัตภาพในการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ได้มีโอกาสในการศึกษาธรรมะและมีโอกาสในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ ไม่หวนกลับมาสู่โรคภัยไข้เจ็บแบบนี้อีกในอนาคตการข้างหน้าเพราะว่าภัยของสังสารวัฏมันเป็นภัยที่เป็นภัยอันตราย กับชีวิตของเราทุกคนเพราะฉะนั้นก็ให้ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเวลานี้ป่วยแล้วก็ป่วย เราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ดูแลตัวเองไป ตามอัตภาพตามฐานะที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในเวลาปัจจุบันได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอยู่กับปัจจุบันขณะแต่เราก็ต้องพิจารณาว่าเนี่ยเป็นเหตุจากการที่เราไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าในการที่จะเตรียมความสมบูรณ์บริบูรณ์ให้เกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วจะเตรียมดีแค่ไหน ไอ้ความทุกข์เหล่านี้มันก็จะจู่โจมเสียดแทงชีวิตของเราเสมอเพราะชีวิตมันมามันเป็นความทุกข์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ได้ได้สิ่งที่เราพึงทำก็คือยอมรับไปตามความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับเหตุปัจจัยที่มันเป็นมันมีมันเป็นอยู่กับปัจจุบันขณะ
ค่ะ เอ่อ
ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่ต้องไปอิดหนาละอาใจไม่ต้องไปกังวลกังวลมีกำลังใจในการใช้ชีวิตไปอย่างน้อยที่สุดเราก็ยังมีสติสัมปชัญญะในการศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่างน้อยที่สุดเรายังมีโอกาสในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้เดินออกจากสังสารวัฏอันทุกข์ อันทุกข์ทรมานเหล่านี้ให้ได้เร็วที่สุดอย่างน้อยที่สุดเราก็กำลังสร้างเหตุปัจจัยแห่งความเพียร พยายามในการเดินสู่มรรควิธีแห่งสติปัฏฐานสี่ เพื่อที่จะได้เดินสู่ความพ้นทุกข์จริงๆจะได้ไม่ต้องมาเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏในระบบเหล่านี้อีกก็ดีเห็นโทษเห็นภัยเหล่านี้
คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือป่วยเป็นคนพิการไม่เกี่ยวกับคำเวรทำกรรมมาก่อนอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะอาจารย์
เกี่ยวอยู่แล้วมันมีวิบากกรรมเก่าด้วยผสมด้วยอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากกรรมทั้งนั้นแหละทั้งกรรมเก่าด้วยทั้งกรรมปัจจุบันด้วยมันส่งผลด้วยกันทั้งคู่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่เราเป็นแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นกรรมปัจจุบันเพียงอย่างเดียวแต่เป็นกรรมในอดีตด้วยที่มาส่งผลร่วมกันไป
ค่ะเพราะว่าปินเชื่อปินก็ฟังคำสอนของอาจารย์แล้วก็เอามาประพฤติใช้หลายๆสิ่งอย่างเช่นอาจารย์บอกว่า เชื่อมั่นในหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ว่าจะใช้ธรรมะผ่านวิบากกรรมไปไม่ได้
อืม
ปินก็ใช้ก็ดูตามเหตุตามผล ผลที่มันเกิดจากสุขภาพเราเสื่อมโทรมลงเนี่ยมาจากการใช้ชีวิตของเราก่อนหน้านี้เนาะมันเลยทำให้เราป่วยซึ่งปินก็ใคร่ครวญตัวเองปิน
อืม
อ่าถือศีลแปดตั้งแต่ตั้งแต่ตามอาจารย์เบียร์มาค่ะปินถือศีลแปดมาตลอดเลยแล้วก็ทำวัดเช้าทุกวัน คือตื่นมานั่งสมาธิเดินจงกรม ทำวัดเช้า
ครับ
ทำเหมือนเวลาไปบวชชีค่ะแม่ชีเขาทำอะไร
เออ
แล้วก็มาป่วย ก็มีความตั้งมั่นว่าอยากบวชชีค่ะก่อนจะป่วยค่ะ
อืม
ทีนี้ก็มาใคร่ครวญว่าตัวเองก็อยู่ในศีลห้านะไม่ไม่เกเรเหลวไหลไม่
อืม
ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดูดบุหรี่ แต่ทำไมถึงมาป่วยก็คือมาใคร่ครวญว่าชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยทำแต่ความดีทำไมเราถึงมาป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เขาก็บอกว่าเป็นเวรกรรมเก่า มันมีความเป็นไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นไปได้
กรรม กรรมเราอาจจะเคยทำไว้ชาติไหนชาติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดแหละแต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจจะเป็นกรรมเก่ากรรมใหม่กรรมอดีตอะไรปล่อยไปตามเหตุสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยที่สุด เราเป็นคนที่ได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วในปัจจุบันในขณะที่มีอีกคนมากมายที่สมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมทุกอย่างทั้งด้านร่างกายหรือเงินแต่กลับกลายเป็นไม่มีโอกาสได้ยินได้ฟังหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ แม้เราจะล้มป่วยเจ็บป่วยได้ไข้ จน ล้มหมอนนอนเสื่อติดเตียงแต่สุดท้ายเราคือคนที่มีบุญมากในการมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วในปัจจุบันเราก็ยังมีโอกาสได้ใคร่ครวญตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ทิ้งหลักธรรมของพระองค์แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
ค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์หลายเรื่องมากเลยค่ะเพราะว่าช่วงสี่ปลายปีที่แล้วค่ะกระแสของอาจารย์อ่ะปินได้เอามาต่อยอดทำคลิปคอนเทนต์เนาะ แล้วก็ทำให้ปินอ่ะช่องช่องมันโตขึ้นนะคะ ตั้งแต่เรื่องมหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็เรื่อง เอ่อพระปีนเสาพระสันติอะไรเงี้ย ปินก็มาทำคลิปต่อยอดมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ปินมีรายได้จนหมดหนี้ หมดหนี้หมดบูโรค่ะ
อืมสาธุ
ค่ะปินก็ปิดปิดบูโรอะไรเงี้ยแล้วมาทำช่องเอาคลิปอาจารย์มาทำคอนเทนต์ต่อต่อยอดสอนธรรมะต่อยอดอ่านพุทธวจนะแล้วก็เอามาต่อยอด ตัดคลิปมาต่อยอดแล้วก็ทำให้ช่องมันโตแล้วก็มีรายได้จากโซเชียลเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีรีวิวสินค้าแล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์หลายๆเรื่องค่ะ ที่อาจารย์ช่วยเหลือด้วยนะคะในเรื่องของ หลังไมค์เนาะที่อาจารย์ช่วยเหลือเนาะ
อืม
ล่าสุดอาจารย์ก็จะให้ไปช่วยทำงานใช่ไหมคะคือปินกลัวไปเป็นภาระมากกว่านะคะ
อืม
เพราะตัวเองก็ยังเดินไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่ ยังใช้ไม้สามขาเดินอยู่ ยังต้องให้คนพยุงอยู่ต้องไปโรงพยาบาลทุกเดือนอยู่เนี้ยค่ะกลัวจะเป็นภาระมากกว่าไปเป็นประโยชน์
อืม อืม อืม
ค่ะก็อยากขอบคุณอาจารย์ค่ะกระแสของอาจารย์นะทำให้ปินหมดหนี้ หมดหนี้จากการใช้กระแสของอาจารย์ไปในด้านที่ดีนะคะ
สาธุ
ไม่ว่าจะเป็นคลิปกระแสที่มันดังในโซเชียลไม่ว่าจะมีเมรุเผาศพอยู่หน้าบ้านจะทำยังไงอะไรเงี้ยปินก็ไปซื้อที่ดินติดกับเมรุเผาศพเลย และปินก็ตั้งใจว่าจะสอนทำคล้ายๆอาจารย์อย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่าอาจารย์นะคะแต่ว่าจะเอามา
อ๋อ
mix เข้ากับอาชีพของตัวเองคือปินทำอาชีพสอนออนไลน์อะค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นการจัดการหนี้สินเนี่ยไม่ใช่เอาธรรมะมาจัดการหนี้สินอย่างที่อาจารย์สอนอะ หนี้สินเนี่ยคือเราต้องจัดการตัวเราเองธรรมะคือเอามาใช้กับตัวเอง
อืม
ใช้ธรรมะยังไงให้ตัวเองไม่เป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยปินก็จะเอามาต่อต่อยอดประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ ก็อยากจะเอามามา mix เข้ากับ เอาธรรมะเข้ามา mix กับชีวิตประจำวันเนาะ
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะดีมาก
ค่ะให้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 เราอยู่กับธรรมะคือเอาธรรมะมาใช้กับชีวิตตัวเองไม่ใช่เอาธรรมะไปจัดการกับหน้าที่การงาน มันมันคนละเรื่องค่ะ
อืม
ถ้าเราใช้ธรรมะกับชีวิตตัวเองยังไม่ได้ก็ใช้ธรรมะกับกับอะไรไม่ได้เลย
อืม
เหมือนบางคนว่าอาจารย์เปลี่ยนอะปินไม่เห็นว่าอาจารย์จะเปลี่ยนตรงไหนเลยเพราะครั้งแรกที่ปินเห็นอาจารย์นะอาจารย์ก็นั่งด่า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 คน
อืม
อาจารย์ก็ยังคงเป็นอาจารย์เหมือนเดิมอะปินไม่ได้เป็นคนที่นั่งอยู่ในไลฟ์อาจารย์ตลอดเหมือนคนอื่นๆนะแต่ปินดูดูย้อนหลังจากช่องสีแดง
อืม
เป็นส่วนมากเพราะว่าปินจะฟังแล้วจดเลยคะ
อืม
ตรงไหนที่มีสาระสำคัญปินจะ stop แล้วจดถ้าฟังไลฟ์สดมัน stop แล้วจดไม่ได้
อืม
คือถ้าฟังแล้วไปเรียนรู้อ่ะมันต้องฟังฟังย้อนหลังเนาะมันจะฟังแล้วหยุดไว้อย่างบางตอนบางตอนเรามาใช้จริงได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม
ปินก็จะฟังจากช่องแอปสีแดงมากกว่าฟังจบฟังฟังอาจารย์เสร็จแล้วจะ stop ว่าตรงเนี้ยอาจารย์พูดแล้วมันอยู่ในพุทธวจนะตรงไหนแล้วไปฟังเพิ่มเติมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและเวลาเอามาพูดต่อเนี้ยมันก็จะได้ข้อมูลเพิ่ม
อืม
ในการเอามาใช้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างบางคนบอกว่าเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยปินก็ไม่เห็นว่าอาจารย์จะเปลี่ยนไปตรงไหน และมันคนละเหตุและคนละมันคนละเหตุผลเลยกับสิ่งที่อาจารย์เอามา พูดใน หลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง iPhone เรื่องการทำบ้านทำอะไรเงี้ย คือคนมันแยกแยะไม่เป็นนะมันก็หาเรื่องที่จะเจาะแจ๊ะเจาะแฉะ
อืม
หาเรื่องที่จะให้มันเป็นดราม่าคือคนมันจะเจริญอาจารย์มันดีแล้วค่ะที่มีดราม่าสำหรับปินนะ
อืม
สมัยก่อนดาราเนี่ยต้องสร้างดราม่าให้ตัวเองนะ คืออาจารย์เบียร์มีบุญบารมีมากไงไม่ต้องสร้างดราม่าให้ตัวเองอยู่เฉยๆก็มีคนสร้างกระแสให้
อืม
คือปินก็เกาะกระแสอาจารย์มาเยอะเหมือนกันค่ะก็อยากขอบพระคุณมากๆหลายๆเรื่องค่ะปินหมดหนี้บูโรจากกระแสของอาจารย์เยอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นทำช่องทำช่อง
อืม
TikTok กับแอปสีแดงแล้วก็แอปสีน้ำเงินเนี่ยได้เหรียญมาเนี่ย มาใช้หนี้จนหมดอะค่ะอาจารย์
สาธุ
ของปินนะปินติดหนี้โบโลแล้วปินก็ได้เหรียญได้เงินค่าโฆษณามาใช้หนี้ซึ่ง คืออาจารย์เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆค่ะอย่างเรื่องติดหนี้บูโรมบูโรติดหนี้โดนฟ้องล้มละลายอะไรเงี้ยคือคนไม่คือคนเราถ้าไม่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยมันจะพูดไม่ได้เนาะมันจะพูดไม่ได้เต็มปากกับการแก้ไขปัญหานั้นๆปินก็เลยชอบอาจารย์ที่อาจารย์ ตรงไปตรงมากับคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเนาะกับชีวิตจริงของอาจารย์ด้วยค่ะถ้าเป็นบางคนก็ดังขนาดนี้เขาก็คงรับไม่ได้ที่จะให้คนรู้ว่าล้มละลายหรือเป็นหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปินมองว่า
อืม อืม
คนที่ไม่อีโก้จัด ให้ธรรมะได้ดีก็คือปล่อยวางได้แล้วไงคะ ค่ะทุกวันนี้ปินก็เปิดรับบริจาคช่วยเหลือตัวเอง
อืม
บ้างค่ะบางวันไม่มีกินเลยมันเลยต้องขอรับบริจาค
อืม
คนเขาก็บริจาคให้ห้าหกสิบบาทบางคนก็ ให้ค่ารถเหมาไปโรงพยาบาลเนี้ยค่ะเพราะว่าไปโรงพยาบาลทุกเดือนเนี้ยค่ะ
อืม
บางคนเขาก็ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ คือปินาฟังธรรมะจากซีรีส์มานะคะพระพุทธเจ้าบอกว่าการขอทานน่ะคือการ ให้คนที่ให้จาคะเนี่ยไม่ขี้ตนีลดความขี้ตนีใช่ไหมคะ มันเป็นการสอนให้คนไม่ไม่ ไม่ยึดในทรัพย์สมบัติตัวเองใช่ไหมคะ
อืม
การที่เราออกไปบิณฑบาต ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการขอไม่ไม่ใช่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นแต่เป็นการสอนให้คนให้เนี่ยหรือผู้ให้เนี่ยไม่ขี้ตนีไม่หวงแหนไม่ยึดมั่นถือมั่นในของที่ตนมีแต่รู้จักการแบ่งปัน ค่ะปินก็เลยเรียนรู้มาจาก ตรงนี้ค่ะปินก็เลย เอามาพูดในไลฟ์แบบนี้นี่คือถือว่าถูกใช่ไหมคะอาจารย์หรือว่ามันเป็นการเข้าใจผิด
พูดได้ได้เลย สาธุด้วยจ้าอนุโมทนาด้วย
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ที่ช่วยเหลือปินเดือนนี้ด้วยนะคะ
จ้าสาธุจ้า
อาจารย์ดูแลสุขภาพมากๆนะคะ
จ้าขอบคุณมากเลยอนุโมทนาด้วยจ้า
ค่ะคือดีใจที่แรกก็อยากไปช่วยงานอาจารย์เหมือนกันนะคะถ้าแขนซ้ายใช้ได้ปินไปแล้วแขนซ้ายมันใช้ไม่ได้เนาะ
เอาตัวเองก่อนไม่เป็นไร
เพราะว่าไปก็จะเป็นภาระ
เออ
อยากไปช่วยงานอาจารย์อยู่ค่ะ
เออสาธุเอาตัวเองก่อน
ค่ะเดี๋ยวน่าจะอีกสักหกเดือนนะคะคุณหมอบอกว่าจะหายได้นะคะประมาณหกเดือน
เออ ดูแลตัวเองให้ดี
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
จ้าสาธุ อนุโมทนาจ้า
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ